ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ
การทำงานที่เสี่ยงความเป็นความตายมาก
เห็นพี่กับน้องลงไป ข้างล่าง ว่ามันไปเห็นอย่างโอ้ยมาสอยเงาะครับพี่น้องมาดูเงาะเงาะเงาะ เงาะดูสิไหนดูสิดูเงาะสิ โอ้ มาสอยเงาะไหนชิมให้ดูได้ชิมให้ดู
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวให้เฮียชิม
นะครับ
นี่เอาให้ชิมสดๆไปเลย
ไม่เธอน่ะชิม
เอาเหรอเดี๋ยวนะ
เธอถ่ายรูปให้หน่อย
ขายแล้ว
นี่คือเงาะสดๆของเมืองระยอง
เงาะยี่ห้ออะไร ยี่ห้ออะไร
ยี่ห้ออันนี้สวนของใครนะครับ ตาอะไรนะเจ้าของสวนนะ
จะเบิ่ม
ตาเบิ้ม
บอ
ยี่ห้อเบิ้ม
ยี่ห้อ ยี่ห้ออะไรเงาะไหม
เงาะเงาะโรงเรียนของตาเบิ้มสวนตาเบิ้ม
โอ้ ไหนมา
ตำบลบ้านแลง
มาดิ
จังหวัดระยอง
ครับ
กินสดๆจากต้นแบบว่า
อืม
แบบว่านะอ่ะนี่บรรยากาศแบบชิลมาก
ครับ
เนี่ย
ไหน
พนักงานตัดเงาะชำนาญการระดับแปด กำลังตัดอยู่นี่ถ้าไม่ได้น้องเขานี่เราไม่ได้กิน
ก็ว่าอยู่คือมาโดนแท้ว่ะ มาดูสาว ตันเงาะนี่เอง อะไร เธอไม่ชวนฉัน ฉันจะลงโทษเธออย่างหนักนี่ครับ เจกำลังมันยางเก็บอยู่ไหนดูเธอ
เราก็กินได้แค่ตรงนี้กันเพราะว่ามัน มันเอื้อมไม่ถึง
นี่ไงเธอโอ้เพียบเลยครับพี่น้องครับ
ลงมาตั้งอันนี้ใหม่ดีไหม
เพีย
มันเอียงแล้วนะ
ใต้ใต้
มันเอื้อมไม่ถึง
ใต้มานี่
อะไรเดี๋ยว
ถึงอันนี้แล้ว
อ๋อจับบันไดเหรอ นี่ไง นี่ครับพี่น้อง อืม อือหือ ข้างในเป็นมังคุดนะครับ
มังคุด
มังคุด
สั่งมังคุดแกก็บอกได้ประมาณสิบโลอ่ะ
อืม
แกขายหมดแล้ว เขาจองหมดแล้วที่เขาขนไปได้หลายรอบ
อือหือ ครับ เธออยู่ข้างล่าง เก็บมากินดิ เป็นเพี้ยนะเนี่ยเป็นเพี้ย เนี่ยครับแกะดูแซ่บป่ะ หน่อยๆก็มี
ลูกเล็กแต่ว่ามัน แต่ว่ามันมันกรอบ
มันสดจากต้นไง
สดจากต้น
นี่ไงนี่ไง อันนี้คือเขาไม่ว่าเราเหรอเรากินนี่จ้ะ
ไม่เห็นคุณตาที่ขี่รถผ่านไปไหม
อ่า
เจ้าของสวน
โอ้คุณตายยังก่อน
คุณตาเบิ้ม
ตาเบิ้มนะครับ
ตอนนี้ตาเบิ้มกำลังไปเอา มังคุดมาให้อยู่นี่ก็สวนมังคุดตาเบิ้มเนี่ย
โอ้
หวานมาก
กินอย่างเดียวเลยเธอนะ
กลมกล่อม
มันเป็นเพี้ยเออมันเป็นเพี้ย
คือมัน มันได้บรรยากาศเลยนะคุณผู้ชมนะ เนี่ยกินสดๆจากต้นเลยเนี่ย
เอา หนูจ๋าเอานี่เดี๋ยวขอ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 ตัด ขอตัดหน่อย
อ่ะ
นี่เนี่ยตัดตรงนี้เดี๋ยวให้ดีเจบ่าวไทยใต้เป็นคนตัดอย่าไปตัดสายไฟเขานะ
นี่ต้องย้ายมาตัดตรง
ผมตัดไปแล้ว
พวงพวงนี้
ตัดสายไฟเหรอ
ตัดยำบาก
นี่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 มาตัดตรงนี้นี่ตัดตรงนี้ให้ดูหน่อย นี่นี่ทำงานทำงาน
นะ
นี่เดี๋ยวให้ไทยใต้ตัดตรงนี้ครับ
ไว้ใจผมเลย
สายไฟจะไม่เหลืออ๋อเป็นเป็นปุ่มเลยนะ
แปดปี
เอาหอยแมงภู่มากันแล้ว
ฮะ
ที่
หอยแมงภู่นะครับ
แปดปีที่ทำงานด้านนี้
เอาวันนี้สดสดมากันแล้ว
ตัด
อืม
อ้วนนะครับวันนี้ตัดด่วนเขาเพียงกันมาเรียบร้อยกันแล้วสดสดมากันแล้วอ้วนนะครับ
หรอ
เอาวันนี้สามโลร้อยมาแล้วตัดด่วนเขาเพียงกันมาเรียบร้อยกันแล้ว
ประสบการณ์แปดปี
อ่า
หอยแมงภู่นะครับ
ที่ทำงานด้านนี้มาโดยตลอด
เอาวันนี้ตัวใหญ่ๆอ้วนๆเลยหอย
อ่า เอาตัด ใหญ่อ้วนๆเลยไหนดูที่โอ้จริงด้วยเหมือนเขาว่าจริงๆด้วยใหญ่อ้วนๆครับ
เอาวันนี้หอยแครงไว้ลวกไว้ยำไว้ย่างกันหอยแครง
นี่ครับ
อันดับแรกตัดก่อนใช่ไหม
หอยแมงภู่นะครับ
ตัดก่อน
เอาวันนี้หอยลายก็มีหอยลายทอดมันๆแล้วหัวปลาแซลมอนก็มีนะครับ
แต่งกิ่งก่อนครับไหม เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
มันจะตัดยังไง
เอา จะได้กินไหมเนี่ย
เออใจเย็นสิ
มันว่าขาดไหม โอ้ยวินว่ะ
นี่ไง เห็นไหมล่ะ
อะไรขาด
ก็ไม่คาดไงเห็นไหมล่ะเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวดิ เออนี่อ่ะเดี๋ยวเออนี่ไง
บอกว่าเดี๋ยวต้องเบาเป็นภาษาระยองเด้
ฮะ ฮี
เออ
พูดยังไงวะระยองฮี ต่อไปจะเป็นการตัดงอฮี เฮ้ย เงาะโรงเรียนเลยเชียว
นี่ครับ
เอาพวงนี้เอาพวงนี้
คาดว่าจะได้แค่พวงเดียวครับ มันบ่ถือจะได้ดูเนี่ย
นี่เน่นี่นี่
เอามันอีกหน่อยๆมันก็ยังไงแท้
โอ้ยเว้ย เออจาก
เงาะที่อร่อยเรามาถึงระยองเราไม่ได้ของฝากของต้อน
เฮ้ย
โอ้ยไม่ได้กินหรอกเด็ดเอาซะนี่บิดเอานี่ เอานี่นี่เด็ดเอานี่
ฮะไหน
นี่นี่นี่สองหน่วยนี่เออเอาเด็ดเอาครับ
เอาเธอเธอไปเธอไปทิ้ง
คือจะไม่ได้กินหรอกครับพี่น้อง
มันจะเดินกันเร็วเนี่ย
เออ ไม่ได้กินครับพี่น้อง
โอ้ยได้แล้ว
เอา
โอ้ยได้แล้วครับจากต้น
ชิมจากต้นเลย
โอ้ จ้า ใส่ถุง <laughs> ได้ได้
นี่ครับถุง
ความพยายามอยู่ที่ไหน
ความพยายามอยู่ที่นั่น
อยู่ที่นั่นถูกต้องครับผมเอาอีกสักพวงหนึ่ง
อ่าลองดูครับ
เดินไปบ้างหนูไปอีกนิดนึง
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยบ่ได้ดอกเอาให้น้องเขาทำ
มีด มันมีดมันไม่คมหรือเปล่า ทำไมพี่ตัดไม่ได้ทำไมหนูตัดได้มันมีดไม่คมใช่ไหม
ไม่คมหรือไม่เป็น
เออไม่เปลี่ยนแต่หนักไปทางไม่เปลี่ยนมากกว่าพี่เนี่ย
จังหวะการหนี
ทักษะในการนี่
เอามาเก็บใส่ถุงมาดิ
เอาดีๆนะดีๆนะระมัดระวังนะ
มามาถ่ายขั้นตอนการเก็บใส่ถุงก่อนดิ ถ่ายถ่ายขั้นตอนการหนีบก่อน
อร่อยไหม
หวานนะ
ย้อนแสงเออ
หวานกลมกล่อม
หวานแบบกรอบเนาะ
สิแค่แน่เว้ย
มันสดเนาะ
เอาเก็บบัดเนี่ย
เอาถุงมา
อะไร
ใส่เอาถุงมาใส่เลย
เธอโทรศัพท์มาด้วยไหม
อยู่ในกระเป๋า
เอามามาจะถ่ายขอถ่ายรูปหน่อย
ไปเที่ยวไกลเกิน นครพนม
หอยแครงหอยแมงภู่
อันนี้เคย ทำไมคล่องจังอ่ะ
แปดปีที่อยู่ด้านนี้
อืม นี่ครับ
แปดปีที่ อยู่สวน
นี่ครับกำลังติดโอ้มอยู่ไกลถนนเนาะ นี่มันลื่นออกมาถนนนี่เป็นของหลวงมาเนี่ย
เป็นของหลวง
ฮะ ถามน้องนะ
ของตาเบิ้มเหมือนเดิม
ไม่มันมันออกมานอกถนนนี่ก็ยังเป็นของตาเบิ้มอยู่ใช่ไหม
ก็เป็นของตาเบิ้มเหมือนเดิม
ไม่ใช่เป็นของหลวงใช่ไหมใครจะมาสอยก็ได้ใช่ไหม
ไม่แต่ต้นนี้เขาให้เขาค่ะแถวบ้านแถวนี้เก็บกินได้
โอ้ใช่มันเยอะเนาะ ตาเบิ้มใจดี
ตะเบิ้มมีส่วนเยอะตะเบิ้มเก็บไม่ไหว
เอา
ตะเบิ้มเก็บไม่ไหวไม่ไหว
เนี่ย
อืม
ตาเบิ้มบอกอันนี้เป็นลูกตาเบิ้มใช่ไหม
ไม่เป็นลูกน้องเขาหมด
อ๋อนัวเป็นลูกจ้าง
เป็นลูกน้องเขาลูกน้องตะเบิ้ม
จ้ะเป็นลูกตาเบิ้มไงเป็นลูกจ้างตาเบิ้ม
คนรู้จัก
อ๋อเป็นคนรู้จัก
เออบ้านเพิ่นก็อยู่ตรงนี้ใกล้ๆกันื
อ ม
ไม่มีดอกสวนเป็นของตัวเองอ่ะว่าหนูไม่ใช่คนที่นี่
อ๋อเหรอ
อ๋ออยู่จังหวัดไหนครับ
แม่หนูอยู่ปราจีน
อ๋อ
อ๋อ
แต่แต่หนูคนที่โลกที่โลก
พี่โลกพี่โลก
ลม
คนพี่โลก
ลม
ที่ฉันโลก
พิษณุโลกอ๋อ
พี่โลกพี่โลก
เอาเธอจะไปพิษณุโลกอยู่ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ฮะใต้ เธอจะไปพิษณุโลกบ่แม่นบ่
ที่มันลวง
นี่เป็นคนเมืองเลยเนี่ย อืม
เลยขอ
เนี่ยเป็นคนเมืองเลยคนเนี้ย
เลยฮันแนวได้นี่เลยฮันแนวได้นี่
แต่ว่าไม่เหมือนคนเลยอ่ะ
<laughs> ไม่เหมือนคนเลยเหมือนอะไรคะ
เป็นคนเลยเอ๊ะเป็นคนเลยแต่ไม่เหมือนคนเลย
อืม เคยเป็นคนเลยแต่ไม่เหมือนคนเลย ตาเบิ้มมายัง เขาขายโลเท่าไหร่
เนี่ย
มาขายโลเท่าไหร่
เออพูดจะได้มันหรือเปล่า
ตาแกจะขายเท่าไหร่ไม่รู้
เอายังไม่ตกลงราคากันเหรอ
ยังไม่ตกลงราคาเลย
ไม่รู้
อ้าวซื้อของคือบ่ตกลงราคาให้มันแล้วเป็นตัวนี่เด็ดนี่นี่นี่ นี่นี่
อืม
เด็ดแล้วนะตัดแล้วมันค้าง
อืม
เธออยากมาเป็นลูกเขยตาเบิ้มไหม
ไปไหน
นะ
มาแล้ว
ส่วนเยอะ
นี่นี่นี่
พอแล้วแหละพอแล้วแหละค่ะพอแล้วแหละ
นั่น
เพราะว่าเราจะกลับแล้วเราร้อนแล้ว
เราเหงื่อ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 ไหลใครย้อยแล้ว
นี่ไงตาเบิ้มนี่ครับตาเบิ้มครับพี่น้องครับตาเบิ้มครับ
อ๋อตามมาแล้วนี่ไง
พอดีนี่ไง
นี่ครับตาเบิ้มรูปหล่อครับ
เจ้าของสวน
เจ้าของสวนตาเบิ้ม
นี่มันไปไปไป
อ่านี่มังคุด
ขายขายโลเท่าไหร่
นะ
มังคุดขายโลเท่าไหร่
ยี่สิบ
โลละยี่สิบ
อ่า
เงาะก็โลเดียวกันเอ้า
เอาง้อไม่เอาเอาไปเถอะเอาไปกิน
อุ้ยเอาไปกินเฉยๆ
โอ้โห
เออเอา
นี่ครับขอบคุณ
โอ้ยไม่ได้หรอกตั้งเยอะหนูเดี๋ยวหนูซื้อเอา
ได้ ไม่เป็นไงแหมนานมาที
ใช่
นะ
ลูกศิษย์ปู่ป่ะเนี่ย
ตาจะให้ไปกิน
เอาเอาละ
โอ้โหนี่ครับตาเบิ้มครับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
เบอร์โทรตาเบิ้มถ้าถ้าถ้าคนจะมาซื้อนี่
อันนี้อ่ะ
อันนั้นน้องก็จะไปกิน
มาเที่ยว
ฮะ
พอได้จะไปกินใช่ไหม
เออเออ
นี่ครับตาเบิ้มใจดีครับตาเบิ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาตังค์ให้
มันมาไม่แน่
เออ
บ้านแรงครับมาบ้านแรงมาถามหาตาเบิ้มเลยครับ
ของกองมันมี
ทำใจดีให้ฟรีทั้งสอบเลย
โอ้โห ฟ้าตาเบิ้มไหม
ไปเอาตังค์มาจ่ายมังคุดตาก่อนงั้นน่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยตาแกให้ครับตาเบิ้มครับ
เอารถมาแบบนี้ก็ไปจอดแอบแอบจอดแอบ
ไม่เป็นไร
โอ้ย
แอบได้
กลัวอะไรมันนะ
ได้
เออ
กลัวอะไรมัน
ไปซื้อใหม่นะ
ใช่
ใหญ่นั่นน่ะ
เปลี่ยนกันเราก็ซื้อใหม่
ไม่รู้เราก็วิ่งไงถ้ามันมาใกล้เราอ่ะมัน
ไม่กล้าหรอก
ไม่กล้าหรอก
ได้หลายไหมตอนใส่
นะ
ใส่ได้หลาย
ไม่กล้า
โอ้ตาเบิ้มใจดีครับตาเบิ้ม
ได้หลังเดียว ไม่มี
ตาเบิ้มใจดี
จะเก็บไม่ทัน
อ่ะไม่เกี่ยว
ครับ
ของตาเบื้อหมดเลยเนี่ยสวนมังคุด
อะไรไปด้วย
โอ้นี่นี่นี่สวนตาเบิ้ม
มังคุด <laughs>
นี่ครับ ใครอยากมาเป็นลูกเขยตาเบิ้ม อันนี้สวนตาเบิ้มครับเดี๋ยวมาคราวหน้าจะเข้าไปถ่ายสวนตาเบิ้ม ปลูกอะไรมั่งครับ
ปลูกทุกอย่างเลยใช่ไหมครับนี่มีมังคุด
ที่สวนมีมีอะไรมั่ง
มังคุดลองกองทุเรียน
ลองกองทุเรียนก็มีใช่ไหมครับ
อืม
มีเมียทุเรียน
อ๋อนี่ทุเรียน
เดี๋ยวมาคราวหน้าเดี๋ยว
อ๋อนั่นน่ะต้นทุเรียน
อ่านะ
โอ้ไม่เคยเห็น
ได้เก็บลูกยังครับปีนี้
เก็บหมดแล้ว
เก็บหมดแล้ว
โอ้
ปีต้นเนี้ยปีปีนึงก็
ส่วนตะเบิ้มมีเงาะมีทุเรียนมีมังคุดมีลองกอง
ตาเบิ้มบ้านแรงครับบ้านแรง
เดี๋ยวพรุ่งนี้รีบไหนเนี่ย ของใครอ่ะ
จัดแปลงเองกับมือมันจะพักเนี่ย
ฮะ
กันไกลเป็นมือ
เอ้า
อ้าว
นั่นน่ะ
อันนี้กินได้นะเนี่ย อันดิบเนี่ยกินได้นะ
นะ
ยังไม่สุก
แล้วยังไม่สุกไอ้เนี่ย
เอาเหรอ เห็น ไปไปนครศรีเห็นเขาทำเสียบไม้อ่ะ
เขาไอ้นี่เขาเขาส่งลอกไงพวกเนี้ย
เหรอ
ไอ้นี่มันไม่มีจุดเนี่ยที่เขาทำมันมีจุดแดง
โอ
ดัดแปลงเอ้งกับมือได้แต่เบิ่ง
จะมีจุดแดงนิดนึงแล้วก็ ถึงจะเอา
โอ้
ที่เขาซื้อซื้อกันน่ะ เขาใช้ไฟส่งกันเลยนะ
ฮะ
เขาใช้ไฟเก็บนะ
โอ้
นะ
ฮะ
เขาใช้ไฟเก็บในเนี่ย
อะไรนะ
ไฟส่งหัวเนี่ย
อ๋อต้องเก็บกลางคืนเหรอครับ
กลางวันนี่แหละ
เอาเก็บกลางวันทำไมได้ใช้ไฟส่องต้อง
ส่องอะ
ส่องส่องก็มันจะมีจุดเนี่ยจุด
อ๋อ
แดงๆเนี่ยบางคนอ่ะลูกเขาโอ้โห
มันแล้วแต่บางคน
ไม่จุดนี้ก็คือ
สุกแล้ว
สุกแล้ว
อ่ามันจะสุกแล้ว
อ๋อ เอาแล้วอย่างนี้มัน
โอ้
อย่างนี้มันอ่อน
เหรอครับ
นี่
โหอย่างนี้อ่อนครับ
เอาลงไปเดี๋ยวกลับไปอีก
รถเขาอยู่นู่น
อ้าวตกไปใส่นู่นแล้วมั้ง
รถตู้
ไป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 ส่งไปใส่ไปใส่รถตู้เรา
เออ
เอาครับพี่น้อง
อ้าวใส่ตามล้อไป
เอาจ่ายตังค์ก่อน
ไปสำหรับไป
จ่ายตังตาก่อน
จ่ายตังค์ตาเบิ้มก่อน
เดี๋ยวเอาในพวงหนูไปด้วยนะเอาไปลงว่านให้ด้วย
นี่ครับไป ไปตาเบิ้มนะครับตาเบิ้มไปแล้วครับ นี่ครับตาเบิ้มใจดีครับป้านเงาะไหม แล้วก็สมันใจดีเนาะ คนระยองนี่ใจดีนะครับพี่น้องครับ
บ้านตำบลบ้านแรง
บ้านแรงครับ
อำเภอเมืองใช่ไหมครับโอ้เป็นอำเภอเมือง
ผมมาจากนครพนม
อ๋อ
คนนี้มาจากจังหวัดเลย
ผมไม่ใช่คนพื้นที่หรอก
โอ้
โอ
ผ้มเป็นคนในนี่คนในกรุงเทพ
นี่ครับ ตาเบิ้มมาส่งถึงที่ครับตาเบิ้มใจดีให้ รถตู้นี่แหละครับ นี่ครับ
เปิดท้ายได้ไหมเล่า
เปิดได้เปิดเติมเปิดดูสิของเต็มเลยท้าย
ขอพูดต่อสู้
ฮะ
ขอขอพูดต่อสู้
โอ้นี่ครับถุงนี้ตาเบิ้ม เอาให้ฟรีครับโอ้โหขอบคุณ
น้องเขาไม่
อันนี้น้องเขาจะเอาอันนี้
อันนี้ของน้องเขาครับ
อ้าว
น้องเขาจะไปกินบ้าง
ขอให้กันมันนี่หว่า
อันนี้มังคุดครับขอบคุณตาเบิ้ม
เอาละค่ะ ขอบคุณ
นะครับ
ไปแล้วครับขอบคุณครับ
มากค่ะ
ครับผมโอ้ตาเบิ้มใจดีครับผม
ผม ครับผม
ครับ ใครมาบ้านแรง
ได้บาทเดินทาง
ได้เงาะสดๆจากต้นชิมเงาะ จากต้นแล้วก็ได้มังคุด
ที่สวนตาเบิ้ม
สวนตาเบิ้มตำบลบ้านแรงอำเภอเมือง
ครับ
นะครับเดี๋ยวเดินทางกลับนครพนมกันครับ
อ่าปิดคลิปเลย
เจอกันเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับช่อง
ครับผม ไม่ต้องบอก
อ่า ทูโกทูโก
อีสาน อีสานทูโกบายบ่าวเอสนะครับ
เออเนี่ยแหละครับผม ไป
ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามนี่ครับเดี๋ยวจะขับรถแล้วครับพี่น้อง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณตาเบิ่มหลายๆโอ้สวนตาเบิ่มนะครับพี่น้องครับ นะครับสำหรับมื้อนี้ไว้สำเร็จกรสวัสดีครับ